กล้วยทอดอีหลีพะนะ อ่านว่าจั่งซั้นอีหลีติ คือว่ากล้วยทอดอีหลี เป็นแนวใด กล้วยทอดอีหลีพี่น้อง กล้วยทอดอีหลีจั่งใดมีฮอดบักอึทอด มันทอด
นัด
บักนัดทอดนะ เดี๋ยวชิมเบิ่งก่อนแซ่บบ่ อันนี้กล้วย เดี๋ยวชิมกล้วยก่อนจ้า แซ่บอยู่เดะล่ะ บักอึค่ะ อันนี้บักอึ นี่ เดี๋ยวชิมบักอึเนาะ มันเป็นแบบเนื้อ เนื้อบักอึมันนุ่มๆดีไหม
กรอบนอกนุ่มใน
กรอบนอกนุ่มในค่ะ เดี๋ยวชิมมันก่อน นุ่มๆดีบ่แข็ง อยู่ข้างในบ่แข็ง อันนี้เป็นบักนัดทอด นี่ signature signature ของร้านนะ <laughs> signature ของร้านเด้อ เดี๋ยวชิมบักนัดทอดก่อน แซ่บเสย มันเป็นแบบส้มๆหวานๆนะ มาแวะชิมเบิ่งเด้อผู้ใดขี่รถผ่านมาทางนี้ ไผขับรถผ่านมาสามารถแวะชิมได้ค่ะ เลยสหสขันธ์มาก่อนฮอดวัดภูค่าวค่ะ มันจะเป็นทางโค้งเป็นร้านน้อยๆดอก ร้านน้อยๆเขียนว่ากล้วยทอดอีหลีพะนะ เขียนว่าจั่งซั้น
ป้ายสีแดง
ป้ายสีแดงอยู่ซ้ายมือ
ก่อน
ก่อนฮอดโค้ง
หักศอก
หักศอก